ในรุ่นเล็กนะครับ นี่ครับ เห็ดเขาเรียกเห็ดโคนปลวกครับ จะอยู่ตรงปลวกน้อยนะครับ ออกดีมากครับ วิธีสังเกตเห็ดที่กินได้นะครับ กับเห็ดที่กินไม่ได้เนี่ยฮะ จะมีรอยโดนสัตว์ มดแมลงมันกัดนะครับ
โอ้ มันจะเดาหน่อย
เนี่ยครับ เห็ดอย่างนี้กินได้ครับ โอ้ ออกดีมากครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ฝนตกมา 1 เดือนเต็มๆ นะครับ รอบนี้ อันนี้จะมีเสียงน้ำตกไหลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำตกนะครับ วันนี้น้ำจะขุ่นหน่อยนะครับ พอดีฝนเพิ่งหยุดตก ตอนนี้ให้ลุงเก็บเห็ดไปก่อน ผมพาไปดูน้ำตก